ห่างไป ไกลไกลตา รังพร้อม มา
ถ่ายรูปยิ้มหล่อก่อนยิ้มหล่อก่อนยิ้มหล่อยิ้มหล่อ
ครับผมขอเสียงปรบมือนะครับการแสดงจากวิทยาลัยศิลปกาฬสินธุ์ครับชุดแรกครับเปิดหัวครับขอเสียงปรบมือนะครับ นะครับท่านประธานในพิธีในวันนี้นะครับผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับท่านผอ.โชติมายามีนะครับ คุณพี่สสอขันสุภานะครับ นะครับจากจักรยานนะครับผมรวมทั้งนะครับมีการแสดงนะครับของน้องๆ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น ภายใต้ชื่อกิจกรรมธรณีวิทยา สร้างสรรค์จินตนาการ บริการการศึกษา ได้แก่ ฐานกิจกรรมเกมบิงโกจีโอพาร์ค บัดนี้ ได้เวลาอันสมควร
การจากวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะแขกผู้นะคะที่ได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเผยแพร่องค์ความรู้ทางธรณีวิทยา อ่าก็คือรู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีนะคะ โดยที่หวังว่าให้เด็กและเยาวชนนะและพร้อมจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรมและมีคุณภาพ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาประเทศไทยต่อไปนะคะนี่ไว้ให้น้องๆได้มีความสุขสนุกสนานโดยเฉพาะนะคะ หลังจากที่เรา หายหน้ากันไปหลายปี เพราะเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดนะคะดิฉันขอเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้ชื่องาน เรียนรู้ธรณีวิทยาสร้างสรรค์จินตนาการท่องโลกไดโนเสาร์ล้านปี ณ บัดนี้ค่ะ
ดนตรีบรรเลงพี่สักรอบหน่อย อันนี้ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้นะครับผม ขอดนตรีรอบนึง เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังนะครับขออนุญาตครับพี่ๆครับด้านหน้าครับ อ่าพี่ครับเชิญไปด้านหน้าครับเดี๋ยวจะนับถอย สามสอง หนึ่ง เปิดอย่างเป็นทางการครับกับกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พิพิธภัณฑ์สิรินธรจังหวัดกาฬสินธุ์ โอ้โห ม่วนซื่นโฮแซวครับ สุดยอดพี่น้องครับสุดยอดขออนุญาตถ่ายรูปร่วมกันนะครับผมด้านหน้าครับผม ถ่ายรูปร่วมกันแล้วกันครับ ขอบพระคุณครับ อ่าขออนุญาตพี่ฟ้างครับ ครับผมครับผมครับ ขอบพระคุณมากครับ ไปเลยครับเด็กสิบคนสิบคนเร็วๆเอาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับผม ขออนุญาตอ่า
กด like story เธอฉันรู้ดีและฉันรีบ go
เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงไว้ก่อนเพลงเอาไว้ก่อนเพลงเอาไว้ก่อน
อยากจะรู้เธอ
เพลงเอาไว้ก่อนอ่าเดี๋ยวเสาขยับมาข้างหน้า พี่ป้อมมาเตรียมของรางวัลให้ผมหน่อยพี่ เอาละครับ อันนี้ก็คุณเด็กใช่ไหมครับผมเอามาแต่งองค์ทรงเครื่องให้ลูกก่อนอ่า มาครับเราจะมาดูว่าระหว่างเด็กที่มาเที่ยวงานในวันนี้ใครจะเต้นเพลงนี้ได้มันสนุกกว่ากันเออถ้าพร้อมแล้วดนตรีมา
ฮัดฮัดฮัดเกรเยอะเยอะหน่อย winning winning what they what they say เอาชนะใจเธอทำไมมันยากจังก็คนนี้คนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้
ระวังระวังตกเวที
จองไว้ไม่อยากให้ใคร พบเจอ รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly อ๋อแต่เธอตอบมาว่าเธอ
เอ้าครับ
ยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย
โอ้โหดูเสาสีขาว
bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอพอหนุ่ม bad boy bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy
มันเร็ว
ชอบ รอตรงนี้ให้เธอมาก่อน ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจเธอค่อยมาบอก รอตรงนี้ให้เธอมาก่อน
ไม่ชอบผู้ชายแบดอะค่ะ
ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย
เฮ้ย เฮ้ย
bad boy ส่งยัง
เฮ้ย
bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอพอหนุ่ม
เฮ้ยเอาครับจับตาดูดีครับ จับตาดูดีจับตาดูดี
bad
เฮ้ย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 
boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เธอพอหนุ่ม bad boy bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy
โอเคครับเสียงปรบมือหน่อย สวัสดีครับเด็กลงมาลูกเดี๋ยวเด็กรับรางวัลด้านล่างนะครับอ่ากับท่านผู้บริการผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อ่าเชิญเลยครับมาสวัสดีครับเดี๋ยวเดินมารับรางวัลด้านโน้นนะครับผม เอาครับในขณะเดียวกันนะครับตอนนี้ครับโรงทานของเราที่มาก็พร้อมเปิดให้ ร่วมสนับสนุนกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติในวันนี้นะครับผมอ่าเชิญลูกเชิญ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  นะครับ <laughs> น้องบอกว่าหนูยังไม่ลงค่ะหนูยังไม่ได้รางวัลค่ะรางวัลอยู่ด้านโน้นลูกรางวัลอยู่ด้านโน้นน้องนะครับที่อายุดูแล้วน่าจะประมาณสามสิบกว่าปีขึ้นไปนะครับรางวัลให้กับน้องๆแอลลันปักเนี่ยก็สามารถที่จะสนับสนุนไฟน้ำนมที่มีอายุมากที่สุดโอ้โหนะครับ เราต้องรีบนะน้องจากแรงปรบมือดังต้อนรับการแสดงเอวลันปักจากน้องๆโรงเรียนไตรมิตรวิทยาเสริมโดยท่าน
ยังยังมายังไปเมีย
โอ้ยสุดยอดครับขอเสียงปรบมือดังๆเลย เข้าลงหน้าเวทีที่โรงทานนะครับแต่ละโรงครับที่มาร่วมกิจกรรมของเราก็เปิดให้บริการแล้วนะครับอ่ะอันนี้ขอบคุณค่ะลูกเออไว้สวยค่ะเอออ่ะน้องๆขยับไปใกล้ ผมมองครับมองกล้องมองกล้องมองกล้องอ่า นี่ครับขอบพระคุณ
แต่วันยุ่งยามบัดยามมึงมีความสุขคือเส้นแห สัตว์ ท่านอาจารย์นะครับ ป้าลันจากกระจันห้องปานปากท่วงบน แตกจนจนละคนปีโหแซวมีสู่แนวแอวระบำรำฟอนผู้คนใจดีและเป็นตาสะอ่อนเชิญแน่งามงอนมาเที่ยวกาฬสินธุ์ นั่นพาสวยผู้การ นั่นแม่นพระธาตุยาคู นั่นผู้สิงห์ในยอดชู สวยงามน่าดูอุโมงค์น้ำลำกระยันเสียงกลองดังๆคือภาพแพรวา บ้านโพ
ก็จะเป็นหนึ่งเดียวในสามร้อยกว่าที่ผู้เป็นผู้โชคดีครับลงทะเบียนรายชื่อไว้ช่วงเช้านะครับรางวัลใหญ่จักรยานนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับได้ยินชื่อขันด้วยเอาละครับผม อยู่โรงเรียนอนุบาลจันทรัตน์ครับผมอยู่หรือเปล่าเอาแล้วเอาแล้ว เอานะครับถ้าอยู่ตรงนี้นะครับชูมือแล้วก็วิ่งขึ้นมาเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เป็นน้องผู้หญิงด้วยครับผมเอาแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเด็กหญิงทันพิชาศรีอุ่นครับ อยู่ไหมครับทันพิชาศรีอุ่นครับ รางวัลใหญ่นะครับไม่มีมสองนะครับผมโอ้โห ขึ้นบนเวทีเลยครับผมโอ้โหสุดยอดมากเลยผู้ปกครองเชิญขึ้นมาด้วยครับคุณแม่ครับมามา ขออนุญาตครับน้องชื่อชื่ออะไรครับ เด็กหญิงอะไรครับลูก
เด็กหญิงนันทิยา ศรีอุ่น
เด็กหญิงทันพิชาสีอึมมานะเออก็นี่ก็เขียนสีอุ่นมาเนี่ยเนาะนามสกุลนอนหนูกับพ่อมาไหม
จันทรัตน์
อนุบาลจันทรัตน์อ่า นะครับผม คำขวัญวันเด็กปีนี้ว่ายังไงครับ ระหว่างจักรยานกับโบเนี่ยหรือลูกโป่งเนี่ยให้เลือกอย่างหนึ่งจักรยานโบลูกโป่งเอาอะไรครับ
จักรยาน
โอ้ ในการในการอ่ะเชิญท่านนะครับผมจากท่านนายกไข่มุกนะครับรอตระกูลนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือกับผู้โชคดีหน่อย <laughs> เอาถ้าขี่ลงเวทีไม่ได้นี่ไม่ได้จักรยานนะครับวันนี้ เอาละครับเชิญครับเชิญน้องขี่ลงเวทีเลยครับผม <laughs> โอ้ โอเคเพลงดนตรีแบบจังหวะมันๆให้หน่อยนะเดี๋ยวจะบอกว่าเราจะเล่นอะไรกันอ่าทั้งหมดแถวตรง พี่บอยพี่บอยขอมามามาได้ได้ได้มาเลยมาเลยเออมามาเออเออส่งมา เฮ้ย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 เอาเต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วยเฮ้ยเฮ้ย เอาสักรอบก่อนสักรอบก่อนเอาส่งมาส่งมา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เชื่อยกเอาละครับผมตุ๊กตาอยู่ที่มือใครคนนั้นตกรอบ <laughs> อยู่สองมือในเจ้าบันนะครับ เอาละครับตุ๊กตาอยู่มือใครครับอ่าว้าย อ่ะเดี๋ยว อ่ะอนมมาอ่ะอ่ะขออีกสักรอบหนึ่งขออีกสักรอบหนึ่งครับผมอ่ะส่งแกด้านนู้นมาครับสลับกันมานะครับผมอาจารย์ครับขอดนตรีมาครับผม ส่งไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ส่งต่อลูกส่งต่อส่งต่อ เฮ้ยบาทนี่ครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนผมจะเปลี่ยนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โจโจเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาละครับตุ๊กตาอยู่มือใครครับชูขึ้นครับชูขึ้นชูขึ้นขอแสดงความยินดีด้วยครับขอเสียงปรบมือหน่อยอ่าลงไปเลยโน้นด้านโน้นด้านโน้นนะครับอ่าขอบคุณมากครับคุณแม่จากจังหวัดอะไรครับผม
อ๋อจังหวัดอุดรค่ะ
อุดรธานีตั้งใจมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์เลยไหมครับผมขอบคุณมากครับ จังหวัดอะไรครับผม
kalasin
มาจากอำเภอไหนครับคุณแม่ครับ
อำเภอ
คุณลูกนะครับ เต้นบนเวทีแล้วเราจะดูคุณแม่เต้นบ้าง ง่ายครับกติกาง่ายเดี๋ยวดนตรีบรรเลงมานะครับพี่ก็เต้นไปอย่างสนุกสนานพอดนตรีหยุดปุ๊บอยู่ท่าไหนให้อยู่ท่านั้นให้ค้างไว้ถ้าขยับตกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาขยับข้างหน้าหน่อยขยับข้างหน้าหน่อยขยับข้างหน้าหน่อย อย่าขยับนะครับท่านดนตรีหยุดนะครับ เฮ้ย อาจารย์จุดเลยครับอาจารย์ อย่าขยับคนไหนขยับตกรอบ เอาละครับเจ้าวันนี้เอา โอ้ อ่าตกรอบครับผมมาขอบคุณครับคุณแม่รับรางวัลข้างล่างเลยเอาละครับ โอ้ยเอาลูก เดี๋ยวกินขนมลูกกินขนมข้างล่างเอาละครับห่อนปะครับ
ไม่ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ดีมากครับดนตรีมาก เอาเต้นได้เต้นได้เต้นได้เออ เต้นได้เอาเต้นได้หรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเต้นได้เต้นได้เต้นได้ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อยแต่ละคนคนอุ้มลูกเต้นนั่นเป็นตะเมื่อยแต่เนาะเฮ้ย เมื่อยบ่ อู้นอกจากแม่แล้วลูกก็บ่ขยับพร้อมไหมครับ สุดยอดเลย สัวจังไหน เออบ่ตอบพร้อมแล้วอยากไปรางวัล เชิญรับรางวัลด้านนี้เลยครับโอ้ยขอบคุณครับผม